สบายดีตอนเศร้าเด้อพี่น้องเมื่อนี้ข้าระเจ้าสิเด้า,ามายำรอบสิ่งดักกบที่เอาเนื้อแปลก,กมาใส่เนาะที่บ่เคยเห็นไผใส่มาก่อนเนื้อที่ใส่เนาะสอบเนื้อเนื้อปลาแดกหรือว่าเนื้อปลาหลาเนาะที่เห็ดไห้ สิปินตาถืออ,อย่า,า,กกอาออออบกอ,อากนนอบอบมีคนเนี่ยนั่นว่าเหีื่ออันนี้ปลาเดก็ถือได้เหรอเด็กล้องมึงเนาะสิถือรือบุถือเนาะมั่เคยเห็นจอเถื่อเอาปลาเดกเห็ดเหยื่หรือว่าเอาปลาลาเห็ดเหยื่อแล้วมาเบิ่งมาหลุนก็เลยเนาะกุคาใส่อยู่สี่ลังกะทำว่าถุอยู่จักโตหรือว่ากองโตนี่ก็ถือว่ากันได้เรื่องเนาะถ้าบุถือจักโตนี่คุณเป็นว่าบรได้เรื่องเนาะเอาปลาเดกเนาะใส่เห็ดเหยืนาะหรือว่า อปลาใ่ถืออ่บน้นี่กำลังแหลแล้วพี่น้องบถือี่น้องกำงแหลกนี่บถือเลยอปลาแดิดกันปลาแดิดเหนียวลองี่น้องเอ้ยหาเห็ดหาถมหลบัิเป็นจะได้นนี่แต่เพิ่นว บางคนเพูดว่าว่าโอ้ยเอาบลาเดชเห็ดเอาบลล่าเห็ดเนื้อนี่โอ้ยคักว่าสันเขาดีคือยังนี่ของใจนะพี่น้องเลยอยากลองมัง้งเอาจากสี่ลังลองมังถ้าถือก็ต้นหนึ่งนี่มันว่าเออก็โอเคอยู่ได้ถ้าบุถือก็จั๊กตัวถือว่ามันโอเคแล้ว <laughs> ลังที่สองนะพี่น้องอืมใช่เนาะ Thả thẳng xì thử kích tô ở đây là kìa mọi người Thả thẳng thử kích ở đây là kìa cái gần đó. บุกินดีประเด็กนี่แต่ว่ามีคนเหติครองใจเนาะว่าให้ครองใจหลายโอ้ยเอาประเด็กใส่กระถือถ้าบ,บุมีเงียะมืัอคืนนี้เงินเนื่องเนื่องจากว่ามาแต่หิดงานเด็กเนาะเลยโอ้ยเจนไดโนะบุมีเงียะอยากใส่เลยจัดไปเลยนยี่คือจะว่าเอาปลาไหลใส่ถือถือเลยจัดเลยไปใครเอาในกระปุกเลยมาใส่ ไปเนาะหลังต <laughs> ่อไปข้าก็ได้องหลังยังบุถบุญเจากตัวเลยไปอยู่ใกล้สิได้ตักผาไปะได้พี่น้องอยู่หุ้นอยู่หางหน้าพี่น้อะไ่สีหอเลยเนาะโอไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ น,นี่เขาจะวบบเด็ดเด็ดตัดๆเนี่ยปะลาเดกเนือบปลาหลานี่รอกเหมือนซะมันแหลมมันถั่วไหเท้าเนี่ธรรมดากบหลายเลยไซเบดกบแต่ละเถ้อโอ้นี่ตัวใหญ่ๆตัววะนี่ตั๊กซีลังโดนบุถือยักษ์ตนี่หัวคือสีเป็นหายาหแค่รูเละมาเบิ้งน้ำกันพี่น้องลุดน้ำกันลังที่สามตัวนี้ อุ้ยนักขึกเลยอุ้อย,ย,ย,ยพี่นอ้องเอ้ยอ้าพี่น้องเอ้ยใหญ่ลิพี่น้องโอ้มันนักอันนี้อันนี้มันจองนีย่ยาจองจังนักแต่ก็สมควรพี่น้องนึกว่ามันเขาน้ำกับปลาเข็งป่ะโอ้ภูเขาปลาเข็งขเขาแหนมแดงเขาซามโตเนาะปลาเข็งนี่ เขาใช่พี่น้องเลยว้าตัวใหญ่เลยคักอลไรขักอลไรพี่น้องหุ้ย,ป,กกลยปลาแดกกระไดด้วยแป้งเขากันน้อยนึงปลาแดกกระไดพี่น้อง <c oughs> แต่ข่อยอก็เทผู้ขาเอาปลาเค็งได้มาใส่นะ้ำมันเขาน้ำปลาเคง็งบโบว่าตี้มันเขาน้ำปลาแดกนี่นะเนาะมันได้กินปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะอิสตัวพี่น้องเลย ดีใจแห้งเฮ้ยฮ,ฮ่านี่บงอี่อีกอีกางนึงพี่น้องมหลุดน้ำกันตายใ่บนาเสอเลยาปาแดกใส่ชิริรก,ก็ปแดกมันค็กินพี่น้องบเรือเลยอตอนปแดกก็บเือนะครับโอ้นี่อ Lắng đi bị nóng. cho đi. Gen hỏi yêu. Hiến hoa yêu. Huật xí khao lúc bộ hào. Bừng ngon nó, đi hoa đi hôn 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 này นี่โอ้บุษย์ยอะตัวโอ้ยใส่รังเงือขึ้นมาเนี่ยนี่ไม่เห็นปลาเค็งบ้ารือว่าจะได้สไดายเด้อบุษย์โั้ยรังน่ะได้สองรังนี่เป็นตาเนาะเกินแต่ก็ เวิร you know. you know, no. ah, ์กอยู t, <laughs> no. ่เนาะก็พอได้แก้ไขแล้วพี่น้องเนาะใส่อยู่ซ้ำลังไม่แต่หมองเด็ดๆเลยนี่ก็ถือว่าหมองเด็ดเลยเนี่ยนี่ให้เนี่ยถือว่าเด็ดเต๋อด้ยพี่น้องดิเขาว่างามๆเขางามกบมันตรงใหญ่ตามสูตรว้าโบถือเนาะเป็นไปได้เฉย ข้อบังกันเนาะตัวมองนี่บริสุทธิมองนั้นนะตามปกติมองนกักบเป็นตัวใหญ่เป็นตรลายไปไพี่น้องเอ้ยเนอะเงียบสี่ลังเนาะพี่น้องสี่หลังรูปเราวาได้ กบสองตัวเขาล้างเดียวเลยสองตัวนี่ภูเขาปลาเข็งใส่เลยนี่จ้ะเบลยวกําลังนี่ภูเขาปลาเข็งใส่น้ำนี่นี่ไปโอนี่โอ้ยจนแซงวะนี่นี่นี่เดี๋ยวนี่นปลาเข็งอยู่ในนี่โอ้ปะเข็งหน่อยใส่แต่ก็บอถืออันนี้ปกดีปวดบ่หรือว่าอันนี้ปกบ่ค่อยดี ปลาเด็กมันก็กินให้เรียบเลยนี่ปลาเด็กกับโบเรือเลยโอเคเนาะก็ถือว่าคักเนาะพี่น้องเนาะเอาปลาเด็กใส่นี่ก็ถือว่าได้เรื่องอยู่กับพวกได้เกะใครเอาปลาลาใส่สิ่งดักกบนี่ก็ถือว่าพวกได้เกะใครอยู่พี่น้องเยเห็ุที่เาเห็นว่าเออนี่เป็นแนวทางใหม่ในการใส่ดักกบใส่สิ่งดักกบหนะพี่น้อง โอเคพี่น้องอ่ะจำเนีก่ก็ถือว่าเวิร์กเหเนาะอ่ะ,ะ,อะขอขอบใจหล,ลายๆพ่อแม่พี่น้องที่ทำเบิ่อความสมเนาะติดตามความสมฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อกดกระดิ่งให้ผู้ขานะเพื่อจะได้บุพการีคิดใหม่ๆที่ผู้ข่าห็ดมาเนาะจริงใดผิดพลาดไปก็คอ,ค,อค,อคอมเมนต์มาทั้งลุมเนาะกันหรือว่าทั้งอันนั้น ด้านล่างเนาะพี่น้องเนาะเขาสิได้มีการปรับปรุงให้เนาะเพราะมือใหม่ยังบอกของบ่อเขียวบ่อหูจักเนี่ยบ่อจ่าสิได้พีดฝันไปก็ได้เอ้าไปก่อนพี่เนาะมือก่อนโอ้